อ่ะเดี๋ยวหาที่จอดก่อนนะ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของวัดทุ่งสิงโตแหละ นะเขาช่องลมเนี่ย
ตรงเขียนนั้น
เดี๋ยว
ตามเขาช่องลม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่จอด มันก็ไม่มีที่จอดนะ ก็ต้องเลยขึ้นไปตรงนู้นแหละ เอ้า โอเค เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนนะครับ
สี่เหลี่ยม
นี่คือถ้ำเขาช่องลมใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อครับ
สองสี่เจ็ดห้า เจ็ดที่รักเนี่ย เอาสบาย
ที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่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 ครับด้านบนครับเดี๋ยวหมาก็ เดี๋ยวลิงมา เอาขึ้นบนก่อนฟาร์ม เดี๋ยวลิงมาละเอามึงไม่อยู่เลย
อ๋อนี่ก็ติดวัดถ้ำสิงโต อืม
ที่บอกว่าทำสิงโตสิงโตอยู่ในนี้
อ๋อ นี่ถ้ำสิง ถ้ำเขาช่องลม
จะลึกลงไป จะลึกลง
ครับตรงนี้ใช่ไหมครับหลวงพ่อตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าตรงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ลึกลงไปเออนั่นน่ะทางลงก็ตรงนั้น
อ๋อนี่ทางลงใช่ไหมครับ
ทางลงข้างหลังแล้วเขาปิดนะ ตอนนี้มันลึกลงไปลึกลงไปนะแล้วข้างในข้างบนมันกว้างมากเลยอยู่ข้างในนี่เราอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
นี่นี่เออนี่นี่ หลวงพ่อของพ่อใช่ไหมครับ
อ่ะ อ่าสมัยก่อน สมัยก่อน
ใช่ไหม
ก็ย้ายจากกรุงเทพมาแล้วก็เมื่อก่อนอยู่บางรักไง
ครับ
อยู่บางรักสมัยนั้นไม่เจริญนะโทรศัพท์มือถือไม่มีก็ย้ายมาปราบปรามโจรมาถ่ายอยู่โคกโลง
ครับ
หลวงพ่อบอกว่าหลงอะไรหลงได้ลูกอย่าหลงตัวเอง
ครับ
หลงตัวเองหลวงพ่อหลงความเด่นโด่งดังตัวเองสมัยนั้นป๋าหล่อมาเป็นผู้กำกับอยู่ลพบุรีไง
ครับ
เป็นพันตำรวจเอกไม่มีผู้กำกับเหมือนอย่างทั่วไปสมัยนี้
ครับ
ก็ยังว่านะแล้วก็หลง เพื่อโชว์นายหนึ่งโชว์นายเอาเขาบอกยิงให้ใจแก้วเขาหลวงพ่อต่อยมวยชื่อใจแก้วทรงฤทธิ์
ครับ
ก็จับมาก็ยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้งโชว์เพื่อนโชว์ลูกน้อง
เทพเจ้าแห่งบาดาลนะมีเทพเจ้าทั้งห้าองค์มีพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งเพราะสมัยนั้นพราหมณ์เนี่ยศาสนาพราหมณ์เนี่ยเข้ามาก่อนพุทธห้าร้อยปีนะลูกจึงได้เกิดพระพุทธเจ้าขึ้นมาเพราะสมัยก่อนพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยพระองค์ท่านก็นับถือพราหมณ์อยู่แล้วพราหมณ์อยู่แล้วใช่ไหมห้าร้อยปีจึงได้เกิดพระพุทธเจ้าของเราขึ้นมาเนี่ยแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แท้งน้ำนะ
เขาก็สมัยนั้น
แท้งน้ำเก่านะ แท้งน้ำโบราณเลย นะครับ สร้างแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะ
ต้องกลับไปต่อ
จะไม่จะจะหาอะไรแปลกๆ